มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคารใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละห้าบาทสิบบาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับวันนี้วันจันทร์ที่หกตุลาคมหกแปดก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผมนะครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับดูโฆษณาให้ผมเจ้าหน่อยเด้อพี่น้องครับและท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับถือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คผลลาวพัฒนาวันศุกร์ที่สามตุลาหกแปดก่อนนะครับเลขเด่นครับสีแดงสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดเนี่ยผมบอกว่าต้องมีต้องมาแน่ ตัวของสองตัวมั่นใจอย่างนั้นนะแล้วเอามาจับคู่กับสีน้ำเงินเลขประกบครับสาม สี่ ห้า หก เก้า ผลสรุปลาวพัฒนาออกหก ห้า สี่ล่างแปด หก เด่นสีแดงแปดมาล่างและจับคู่กับสีน้ำเงินแปด หกเข้าแปด หกล่างตรงๆนะครับผมขีดเส้นใต้สองเส้นเลย ผมเน้นแปด ห้า แปด หก แปด เก้าเข้าแปด หกตรงๆเต็มๆยินดีด้วยนะครับท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคแล้วก็มีทรัพย์รับโชคกันไปผมยินดีด้วยนะครับ หากยังมีงบเหลือทุนเหลือพออยู่บ้างก็อย่าลืมวัดพระอาจารย์ผมเด้อพี่น้องครับ ผมเป็นเพียงสะพานบุญที่มีใจปรารถนาจะร่วมสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จเท่านั้นเองนะครับ หากท่านมีทุนทรัพย์พอก็ช่วยกันบริจาคห้าบาทสิบบาทก็ยังดีนะครับโอนเข้าหมายเลขบัญชีวัดทุ่งรีได้โดยตรงนะครับมีคณะกรรมการ สี่ ห้า ฝ่ายที่บริหารจัดการเงินเพื่อจะสร้าง องค์พระสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จเนี่ย เขาดูแลกันอย่างดีนะครับเงินที่ท่านโอนไปทุกบาททุกสตางค์ได้สร้างพระองค์ใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ หากท่านร่วมทำบุญแล้วก็ขอให้บุญนี้กลับไปถึงท่านถูกสามตัวตรงๆในทุกๆวันในทุกๆหวยที่ท่านเสี่ยงนะครับ หากท่านใดที่อยากจะได้แนวทางตัวเลขแบบเน้นๆน้อยชุดอยากให้ผมจัดให้ท่านมองว่าผมมีความสามารถตรงนั้นนะครับ ท่านก็ได้โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ผมไหว้ผมบูชาพ่อแก่ในแต่ละครั้งมาก็แล้วกันนะครับ ท่านสนับสนุนมาสองร้อยห้าสิบบาทผมก็จะจัดแนวทางตัวเลขเน้นๆน้อยชุด ทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ยให้ท่านไปพิจารณาดูสี่สิบห้าวันเต็มๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูแนวทางตัวเลขพ่อแก่วันศุกร์ก่อนนะครับวันศุกร์ที่สามตุลาหกแปด เลขธูปวันนั้นจุดขึ้นมาศูนย์ เก้า สองผมมองว่ายังไงก็มาแน่แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะมาฮานอยหรือลาวพัฒนาผมก็ส่งให้สำหรับสมาชิกที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุรีผมก็ส่งให้สาม สามหางนี่นะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง และเก้า สอง ผมบอกว่าฮานอยกับลาวเนี่ยมาแน่ ผลสรุปมาฮานอยปกติบนศูนย์ เก้าตรงๆเลยนะครับตรงๆเลย สมาชิกหลายท่านได้จากฮานอยรอบปกติแล้วก็ตามต่อด้วยลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาสามตุลาคมหกแปดวันศุกร์นะฮะ ผมให้รูดแปดกับสองมั่นใจว่ามาแน่มั่นใจว่าเด่นแปดเนี่ยมาแน่เจาะแปด ห้า แปด หก แปด เก้ากันสอง ห้า สอง หก สอง เก้า สามตัวสอง แปด หกผลสรุปลาวพัฒนาออกหก ห้า สี่ล่างแปด หกเข้าตัวเจาะแปด หกล่างตรงตรงเต็มเต็มเลย ท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุรีเพราะแก่นี้ได้ทั้งฮานอยปกติศูนย์ เก้าบนแล้วก็มาได้ลาวพัฒนา แปด หกล่างตรงตรงเต็มเต็มอีกนะครับน้อยชุดด้วย นี่คือแนวทางตัวเลขที่ท่านสนับสนุนค่าหมากพลูบุรีผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ไหว้พ่อแก่มาสองร้อยห้าสิบบาทผมก็จะจัดให้แบบนี้นะครับสี่สิบห้าวันเต็มๆหากท่านสนใจก็เอาเบอร์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับหรือ เอา คิว อาร์ Code ผมไปสแกนเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์นะครับ คิว อาร์ Code ของช่องมือซ้ายโชคไลน์เนี่ยเป็นไลน์ส่วนตัวด้วยพี่น้องไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บหวยไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นไลน์เนี้ยมีไว้สำหรับส่งแนวทางตัวเลขให้กันและกันสำหรับท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ไหว้พ่อแก่ผมสองร้อยห้าสิบบาทมาเท่านั้นนะครับแล้วผมจะส่งทางไลน์ให้สี่สิบห้าวันเต็มๆสนใจก็ทักด่วนเลยนะครับ มาดูแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันจันทร์ที่หกตุลาคมหกแปดกันต่อเลยนะครับ สีแดงครับเลขเด่น แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าต้องมีต้องมานะครับต้องมีต้องมาไม่บนกระล่างอย่างน้อยตัวหนึ่งสองตัวแน่นอนแปดเจ็ดห้า จัดชุดกันเหนียวนะครับแปดเจ็ด แปดห้าและเจ็ดห้า สีน้ำเงินเลขประกบครับหนึ่ง สอง สาม หก เก้า หนึ่ง สอง สาม หก เก้า เอามาจับกับเลขเด่นสีแดงแปดเจ็ดห้าจับคู่เลขประกบสีน้ำเงิน หนึ่ง สอง สาม หก เก้า จัดออกมาเป็นชุดสองตัวบนสองตัวล่างแบบนี้นะครับ เด่นแปดนะครับก็จะได้ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเก้าเน้นนะครับเน้นแปด หนึ่ง เน้น แปดสาม เน้น แปดเก้า เด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้าเน้นเจ็ดหนึ่งนะครับเน้นเจ็ดสามเน้นเจ็ดเก้า เด่นห้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้าเน้นห้า หนึ่งเน้นห้า สามเน้น ห้าเก้า สามตัวสองชุดนะครับ สองเจ็ด เก้าและ เจ็ดแปดสาม พิจารณาดูนะครับ แนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ดูได้ชมกัน ท่านดูแล้วท่านเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ มั่นใจไหมชอบหรือเปล่า ดูแล้วโดนใจก็ไปใช้งานนะครับ แต่ถ้าดูแล้วไม่น่าจะใช่ก็ต้องมองข้าม เพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอ เกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับ ผมคิดว่าดีชัวร์ใช่แล้วก็นำเสนอท่านในพิจารณาอีกทีให้ท่านเป็นผู้ตัดสินใจ เพราะผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ อย่าเจ็บไปจนนะครับ มือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ